เห็นเลย อ่ะ จบ
มาดูกันใครจะได้เล่นก่อน
จบแล้ว สวัสดีพศ พศทานตะวันสุดสวย
ได้เล่นเป็น
คุณกรีนมายัง คุณกรีนไม่มาแล้ว เพราะว่าตอนเที่ยงคือฉ่ำมาก ฉ่ำมากแม่ <laughs> อยากเห็นคุณกรีนสนะ
2
ผมไหวชิว อุ๊ย ดูดูดู พี่ทานตะวัน พี่ทานตะวันดูพี่ภูจะมาแบก เขาบอกว่า
2
ผมไหว ดูนะ เขาไหวนะ ดูเด้อ
5
สงสารมาก สอนให้รู้จักคำว่าอะไร ล้มละลายติดติดกัน อุ๊ย ไม่ได้สอนเด้อ ไม่ได้สอนเด้อ กดอะไร
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
คนแหลกอีกแล้ว
2
คุณเคเคมามิโกโกะ คุณแบม คุณแบมใช่ไหม คุณแบมไหม มาไวนะเธอวันนี้ เบื่อ ไม่รู้จะว่าวอะไรดีก็เลยหาคนมาว่าวด้วย
7
เพราะว่าจะว่าวถึงแค่จะโง่ค่ะจะโง่ 3 ทุ่ม อย่าตลก เพราะว่าเราจะว่าวแค่3 ทุ่ม เอา เรายังไม่ทำอะไรให้พี่ทานตะวันแล้วพี่ทานตะวันจะมาเบื่อเราทำไมนี้
12
<laughs> เธอเก็บงานเลย ผมบอกแล้ว เคเคคนแรก อุ๊ย ขอไม่เดินพี่ภู เก็บคุณ N3R0 ไปอีกคน
12
ใครสีชมพู พี่ภู พี่ภูคนที่ชื่อนิจิจิ รูปโปรไฟล์การ์ตูน
ไม่ค่อยจะ
อยากดูคุณกรีนเปลี่ยนตัว10 รอบ ล้มละลายทุกรอบ
ถ้าพี่เต้น
อุ๊ย
มันบ่
อุ๊ย พี่ทานตะวันทำไมไม่ให้กำลังใจเขาเลยเนี่ย จะมาเปลี่ยนตัว
2
เปลี่ยนตัว10 รอบ ตุ้ย10 รอบที่เก่าอ่ะ ก็คือเขาเลือกที่จะแบกก็ให้เขาแบก <laughs> เขาเลือกที่จะแบกไง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ดูตรงไหน เอาตรงไหน เอาตรงไหน ตรงนี้บ่ เอาน่ะโบมา ฮะ
ตาฉันแล้ว
เยี่ยม เยี่ยมอะไร ไม่เห็นจะมาเลย ดูต่อ เรากลัวเธอจะถือระเบิดนั่นติล่ะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ดูดใกล้ๆก็ยังบ่มาอีก ดูดใกล้ๆยังไม่มาเลยแล้วอันนี้จะให้ไปไหน ออกครั้งเดียวดูต่อ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เอ้า
ทีมอบรางวัล
ทีมที่ไม่ใช่ทีม ทีมที่ไม่ใช่ทีมแล้วคืออะไร สวย ทีมที่ไม่ใช่ทีมแล้วคืออะไร ก็ทีม สภาพอุ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
<laughs> ได้เดินสองเทือบ่ได้หยังกลับมาเลย